สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกก็ยังต้องกลับมาบอกว่าโกโจแม่งสุดจัดสวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารเนี่ยผมกับการวิเคราะห์มังงะตอนที่ 232 มังงะในตอนนี้นั้นเป็นการบอกเลยแล้วว่าโกโจในตอนนี้คือแม่งเอาอยู่จริงนะฮะสมกับที่อนิเมะตอนที่ 4 ได้มีการตอบคำถามกับยูจิและถ้าเกิดสุคุนะได้พลังกลับคืนมาอาจารย์โกโจจะแพ้หรือเปล่าครับ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าฉันไม่แพ้หรอกก็อย่างที่เราได้ฟังแล้วก็ได้เห็นนะฮะคำพูดของโกโจน่าเชื่อถือกว่านักการเมืองหลายคนเยอะงั้นต่อมาเราพูดถึง agenda ในการวิเคราะห์คลิปนี้กันก่อนจะประกอบไปด้วย2 agenda เนี่ยผม agenda แรกเนี่ยจะเป็นการพูดถึงอาจารย์โกโจโดยรวมแล้วกันถึงการโจมตีของอาจารย์โกโจที่สามารถจัดการกับสุคุนะได้บอกเลยว่าการโจมตีนี้เนี่ยแม่งโคตรแรงแรงแบบที่หลายคนไม่มีทางคาดถึงแน่และอีกหัวข้อหนึ่งเลยคือมโหรากาที่ในตอนนี้ได้ปรับตัวแล้วอาจารย์โกโจจะทำยังไงงั้นเรามาเริ่มมันก่อนนะฮะคือมังงะช่วง5หน้าแรกเนี่ยตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยจะเป็นฝ่ายโจมตีฝ่ายเดียวเลยถูกไหมสิ่งที่สุคุนะในตอนนี้สามารถทำได้นั่นก็คือการวิ่งหนีบ้างรับการโจมตีบ้างเพราะเหมือนมังงะตอนนี้เนี่ยจะได้มีการเฉลยไปในว่าการที่กงล้อสามารถหมุนได้เนี่ยจะเกิดขึ้นจาก2ปัจจัยปัจจัยแรกเลยคือเมื่อสุคุนะโดนโจมตีพอโดนโจมตีทิ้งระยะเวลาไปพักหนึ่งเนี่ยกงล้อก็จะเริ่มในการปรับและจากนั้นก็เริ่มหมุนสิ่งนี้เลยคือการหมุนที่ได้เกิดจากปัจจัยแรกส่วนปัจจัยอย่างที่2เลยคือสุคุนะโดนโจมตีโดนโจมตีและก็โดนโจมตีการที่สุคุนะโดนโจมตีบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สุคุนะเนี่ยสามารถหมุนกงล้อได้ไวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกไงว่าการโจมตีปกติเนี่ยคือโกโจได้เปรียบแน่ๆและแม่งก็ได้เปรียบจริงด้วยนะฮะสุคุนะนี่คือพยายามโจมตีก็ไม่สามารถโจมตีทะลุมุเกนได้นะฮะด้วยพลังอาโคมาชิระไคเพราะฉะนั้นแล้วสุคุนะเนี่ยก็คือโคตรโดน nerf แหละไม่ได้ต่อสู้กับอาจารย์โกโจดังนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่แปลกเลยนะที่เคนจาคุเนี่ยจะกลัวอาจารย์โกโจเพราะว่าอาจารย์โกโจแม่งโหดจริงขนาดราชาคำสาปอะที่แบบโคตรเก่งอะคือทั้งเก่งทั้งหัวแหลมทั้งอัจฉริยะแล้วก็มีพลังงานคำสาปที่มหาศาลก็ยังเอาโกโจไม่ลงอะสิ่งที่มันแลบักมากที่สุดในตัวของโกโจเลยนั่นคือมุเกนนั่นแหละทำให้อาคมของสุคุนะเนี่ยด้อยค่าประเด็นเลยคือฉากต่อสู้ตอนปิดฉากอะโกโจได้มีการสับขาหลอกนะฮะกะใช้แค่อาโอสุดท้ายแล้วโกโจเนี่ยเลือกในการใช้อากะในตอนท้ายแต่ว่าถึงช่วงเวลานั้นแล้วสุคุนะก็ยังสามารถใช้วิชาการขยายอาณาเขตเข้ามารับการโจมตีได้ส่วนหนึ่งแต่คือการใช้วิชาการขยายอาณาเขตเนี่ยมันจะทำให้กงล้อเนี่ยถูกรบกวนถูกไหมดังนั้นแล้วสุคุนะนะตอนนั้นเนี่ยก็ต้องคิดหนักว่าเขาใช้วิชาการขยายอาณาเขตดีไหมและถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยจะโดนจัดการด้วยพลังอากะไหมสุดท้ายแล้วเราเนี่ยจึงได้เห็นว่าสุคุนะเลือกในการใช้วิชาการขยายอาณาเขตเพื่อลดแรงโจมตีจากพลังอากาศที่ได้มาถึงเพราะว่าการโจมตีในครั้งนั้นของโกโจเนี่ยเป็นการโจมตีค่อนข้างระยะประชิดและผลลัพธ์ที่ได้เลยคือการบาดเจ็บของสุคุนะเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บหนักสาหัสขนาดนั้นตัวของสุคุนะที่รับการโจมตีเนี่ยก็เลยคิดว่าการใช้วิชาการขยายอาณาเขตเนี่ยมันจะเป็นการลดพลังการโจมตีของอาจารย์โกโจลงมาเหลือน้อยมากแต่คือณตอนนั้นสุคุนะเนี่ยไร้ทางเลือกนะฮะเขาไม่สามารถรับพลังการโจมตีอย่างเต็มเปาของพลังอาโอหรืออากาศได้ง่ายๆเลยคือถ้าเกิดโดนพลังอย่างเต็มเปาเนี่ยสุคุนะก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้เพราะฉะนั้นการใช้วิชาการขยายอาณาเขตในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ฉลาดมากแล้วของสุคุนะและคำพูดที่ผมได้มีการขึ้นอยู่เนี่ยนั่นก็คือการขยายอาณาเขตเนี่ยไม่สามารถทำให้การโจมตีของโกโจเนี่ยกลายเป็นกลางได้หมดเข้าใจใช่ปะสรุปเลยคือการขยายอาณาเขตเนี่ยช่วยในการลดการโจมตีได้แต่ไม่สามารถป้องกันได้หมด 100%แต่คือเมื่อสิ้นสุดการโจมตีของโกโจโกโจเนี่ยก็ได้มีการหมุนตัวนะฮะจากตำแหน่งที่ได้ยืนอยู่เนี่ยมาข้างหลังของสุคุนะทำให้สุคุนะเนี่ยต้องหันหลังกลับมา ในตอนนั้นแหละที่พลังอากะมันได้วนมาอีกรอบและเข้าโจมตีหลังของสุคุนะ สิ่งที่โกโจได้ทำในตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โคตรอัจฉริยะเลยนะ เพราะว่าดวงตาของโกโจริคุกันนั้นสามารถคุมมุเกนกับมุคาเกนได้อย่างดีมาก ดังนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่พลังอากาเนี่ยได้เข้าโจมตีสุคุนะไปแล้ว แต่ว่าพลังในตอนนั้นยังไม่ระเบิด มันได้พุ่งย้อนกลับมาเข้าโจมตีหลังของสุคุนะอีกครั้ง บอกเลยว่าการให้พลังอากาอ้อมหลังแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นการควบคุมที่ละเอียดอ่อนมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วฉากนี้ในการใช้อากาเข้าโจมตีอีกรอบด้วยการยูเทิร์นเนี่ยผมขอยกเครดิตให้กับดวงตาของอาจารย์โกโจไปเลยริคุกัน MVP จัดๆแต่เดี๋ยวก็จะมีคนถามนะฮะว่าพี่ครับแล้วทำไมสุคุนะมันถึงไม่รู้ตัวล่ะพี่ ถ้าเกิดเป็นพลังอาโอเนี่ยผมคิดว่าน่าจะรู้นะ แต่พอมันกลายเป็นพลังอากะอากะมันคืออาคมย้อนกลับถูกไหมคือพลังอาคมย้อนกลับเนี่ยมันสร้างมาจากสิ่งที่เรียกว่าพลังงานคำสาปด้านบวก เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะฮะที่สุคุนะไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวได้เนี่ยเป็นเพราะพลังอากาศที่ได้โจมตีเนี่ยเป็นพลังงานคำสาปด้านบวกหรือเปล่า เพราะปกติแล้วนะคุณใส่เนี่ยมันจะจับสัมผัสแค่พลังงานคำสาปจากตัวบุคคลนะฮะซึ่งสิ่งพวกนั้นนะมันจะเป็นพลังงานคำสาปด้านลบ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะก็ยังไม่ค่อยกล้า confirm เท่าไหร่ แต่กล้า confirm ส่วนหนึ่งเลยคือพลังอากาศเนี่ยมันสร้างมาจากพลังงานด้านบวก อันนี้ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าได้มีการเขียนไว้ในวิกิแฟนดอมอยู่แล้ว ส่วนการโจมตีปิดฉากที่โกโจใช้ในการจัดการกับสุคุนะเนี่ย เอาเรื่องอ่ะคือท่านี้ไม่ได้เห็นมานานมากแล้วท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ยูจิใช้ในการปิดฉากไมโตะเช่นกัน และไม่ได้มีแค่ยูจิที่สามารถใช้งานได้ด้วยนะ คือคนใช้งานตอนนี้มีเยอะมากที่สามารถใช้งานได้ ที่ได้มีการเห็นชัดๆเลยนะ จะเป็นยูตะ นานามิ โกโจ ยูจิ โนบาระ มาฮิโตะ และโทโด และคงไม่ต้องถามผมนะว่าใครในนี้ที่ได้มีการใช้ออกมาแล้วพลังโจมตีแรงที่สุด คนคนนั้นน่าจะเป็นโกโจไม่ผิดแน่ เพราะว่าการต่อยปกติของอาจารย์โกโจเนี่ยมันคือการโจมตีติดคิที่ตัวของนานามิต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการโจมตี แต่ว่าในตอนนี้อาจารย์โกโจเนี่ยไม่ได้ต่อยปกติ แต่มันคือการใช้โคคุเซนในการโจมตี ย้ำอีกครั้งนะฮะโคคุเซนเนี่ยมันคือการบิดเบี้ยวของอากาศที่ได้เกิดขึ้นในตอนที่ผู้ใช้เนี่ยปล่อยพลังงานคำสาปออกมาในช่วงระยะเวลา 0.00001 วินาทีของการโจมตีทางกายภาพทำให้ช่วงระยะเวลานั้นพลังงานคำสาปเนี่ยจะกลายเป็นสีดำหมัดการโจมตีปกติเนี่ยจะมีความรุนแรงเท่ากับ 2.5 เท่าจากปกติ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดโกโจโจมตีปกติแบบโคตรแรงแล้วเนี่ยคุณเอาไอ้ค่าโคตรแรงนั้นไปคูณด้วย 2.5 นั่นแหละคือแรงหมัดของอาจารย์โกโจ และไม่ใช่เพียงแค่นั้น เพราะว่าในฉากมังงะตอนท้ายตัวสุคุนะก็โดนพลังอากาผลักมาด้วย เพราะฉะนั้นแรงในการโจมตีเนี่ยจึงกลายเป็นโคตรแรงมากคูณ 2.5 และคูณความเร็วของสุคุนะที่ได้พุ่งมาจากการโดนอากะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะที่สุคุนะจะแพ้ด้วยหมัดหมัดเดียว ใครบอกว่าสุคุนะแพ้ง่ายเกินไปนะผมว่าคุณคิดผิดนะ เพราะพลังการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยแม่งแรงจริง ใครว่าอากาหรืออาโอเนี่ยแรงแล้ว แต่สิ่งนี้เนี่ยมันแรงกว่าอีกนะคุณ ดังนั้นแล้วจะแปลกอะไรที่สุคุนะจะแพ้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะว่าสุคุนะเนี่ยไม่ได้แพ้ง่ายดายขนาดนั้น และคือการโจมตีของโกโจซาโตรุที่ปิดฉากเนี่ยไม่ได้เบาด้วย agenda เรื่องแรกจบไปนะฮะจะมาเข้าสู่เรื่อง2ละเรื่อง2ของ agenda ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของมโหรากา ที่ในตอนท้ายเนี่ยแทนที่สุคุนะมันจะแพ้แล้วแพ้ไปเลยกงล้อแม่งเสือกหมุนครั้งสุดท้ายและจากนั้นมโหรากาก็ได้โผล่มาเฉยเฮ้ยและแถมคือตอนนี้นั้นมโหรากาสามารถปรับตัวเข้ากับมุกเกนของอาจารย์โกโจได้แล้วด้วยแบบนี้คืออาจารย์โกโจเสียเปรียบใช่ไหมครับทุกคนใช่แล้วครับผมอาจารย์โกโจในตอนนี้เนี่ยเสียเปรียบอย่างเต็มเป่าเลยเมื่อมุกเกนไม่สามารถใช้ในการต่อต้านกับมโหรากาได้ดังนั้นก็แปลว่ามโหรากาสามารถโจมตีอาจารย์โกโจได้แล้วนะสิใช่เพราะว่าอาจารย์โกโจก็ไม่สามารถกางอาณาเขตได้แล้วด้วยนี่คืออาจารย์โกโจหมดไพ่ตายของจริงนะฮะและต่อให้กางอาณาเขตได้แต่มโหรากาก็สามารถปรับตัวเข้ากับอาณาเขตของอาจารย์โกโจได้เช่นกันเฮ้ยโกโจนี่มึงเหลืออะไรมึงเนี่ยไม่เหลือเลยแถมคือตอนท้ายของมังงะตอนที่232เนี่ยมโหรากาที่ได้โผล่มาเนี่ยก็ได้โจมตีอาจารย์โกโจไปแล้วนะฮะด้วยการฟันครั้งหนึ่ง และคือการโจมตีทะลุโมเกนอาจารย์โกโจน่าจะบาดเจ็บอยู่ดังนั้นแล้วมังงะตอนต่อไปเนี่ยผมคาดว่าสิ่งที่อาจารย์โกโจทำเลยคือการใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาตัวเองก่อนอย่างน้อยแล้วในตอนนี้ถึงแม้อาจารย์โกโจเนี่ยจะไม่สามารถต่อสู้กับมโหรากาได้ด้วยอาคมเขาแต่ผมคิดว่าอาจารย์โกโจน่าจะพอมีวิธีอยู่นะในการโจมตีมโหรากาให้ร่วงในครั้งเดียวเนี่ยแต่คือแววตาของพี่แกในตอนท้ายมันแลแบบตะลึงตะลึงไงก็ไม่รู้เว้ยมันแลเป็นแววตาที่กำลังบอกเราว่าเชี่ยตกใจชิบหายเลยสัตว์ แถมคำพูดในตอนท้ายยังได้มีการเขียนไว้แบบดาบเล่มนั้น กำลังเอื้อมถึงชีวิตของเขาโอ้โหงานนี้มันแน่นอนนะสิ่งที่โกโจจะทำเนี่ยมันคืออะไรอันนี้คือยังคิดและคิดไม่ออกจริงๆแต่ถ้าเกิดถามผมว่าในตอนนี้โกโจชนะสุคุนะหรือยังอ่ะคือชนะแล้วแต่ว่าสิ่งที่สุคุนะได้มีการทิ้งไว้นั่นก็คือมโหรากาไอเกมการเดิมพันต่อสู้1ต่อ1เนี่ยมันควรจะจบไปแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนี้สุคุนะแพ้ไปแล้วอันนี้ก็เริ่มไม่แน่ใจนะฮะว่านี่จะเป็นการต่อสู้1ต่อ1ของโกโจกับมโหรากาหรือไม่เพราะถ้าเกิดต่อสู้1ต่อ1จริงเนี่ยโกโจในตอนนี้เหมือนโดน nerf นะฮะไม่สามารถใช้อาคมเขาได้ง่ายๆเลยคือไม่ต่างเลยจากสุคุนะสุคุนะก่อนหน้าในการโจมตีปกติเนี่ยฮาชิและใครก็ไม่สามารถใช้งานได้ดอยชิบหายพอเจอกับโกโจมาในตอนนี้โกโจเจอบ้างนะฮะอาคมไม่สามารถใช้งานกับมโหรากาได้มารอดูกันว่าโกโจตอนนี้จะด้อยชิบหายเมื่อเจอมโหรากาหรือไม่ <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ